สวัสดีข่าวฟุตบอลไทยนิวส์ครับ ไปที่ลาแล้วT2ลำพูนซิวแชมป์ไทยลีก 2 สุโขทัยการันตีกลับขึ้นไทยลีก 1 สมหวังหลัง2ทีมโคขาวควงค้างคาวไฟคว้าชัยทิ้งทวนไทยลีก 2 ลิ้วเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก 1 ฤดูกาลหน้าอย่างเป็นทางการ ในวันเสาร์ที่ 30 เมษายน ปี 2565 ซึ่งฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพฤดูกาล 2021 ถึง 2022 นัดสุดท้ายของฤดูกาลที่ทุกคู่ลงทำการแข่งขันพร้อมกันในเวลา 18 นาฬิกา โดยที่ไฮไลท์ในวันนี้ไปอยู่ที่คู่ลำพูนวอริเออร์กับเกษตรศาสตร์ FC ที่หากราชันโคขาวชนะได้ก็จะคว้าแชมป์ไทยลีก 2 ทันที และอีกหนึ่งไฮไลท์ก็ตกไปอยู่ที่คู่ของอุทัยยูไนเต็ดกับสุโขทัย FC ที่เกมนี้ทัพค้างคาวไฟขอแค่ไม่แพ้ก็จะการันตีเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีก 1 เป็นทีมที่ 2 ทันที โดยผลการแข่งขันของทั้ง 2 คู่ในเกมนี้ถือว่าสมหวังตามเป้าหลังลำพูนวอริเออร์ทิ้งท้ายด้วยการถล่มเกษตรศาสตร์ FC ไปด้วย 3-0 เก็บไปทั้งหมด 47 คะแนนผงาดคว้าแชมป์ไทยลีก 2 ฤดูกาล 2021-22 ไปครองได้สำเร็จ ส่วนสุโขทัย FC ก็สามารถเบียดเอาชนะอยุธยายูไนเต็ดไป 2-1 เก็บ 3 คะแนนเต็ม มี 73 แต้ม การันตีเลื่อนชั้นสู่ศึกลีโวไทยลีกซีซั่นหน้าเป็นทีมที่ 2 ต่อจากลำพูนวอริเออร์ทั้งนี้นะครับสำหรับตั๋วใบสุดท้ายสู่ไทยลีก 1 จะต้องแข่งขันในรอบเพลย์ออฟมี 4 ทีมจากอันดับ 3-6 มาหาผู้ชนะ 1 ทีม เพื่อเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกโดยมีชัยนาทฮอร์นบิล ลำปาง FC และแพร่ยูไนเต็ดและตราด FC เข้าร่วมชิงชัยสำหรับ 3 ทีมที่ 2 ที่ต้องตกชั้นลงไป เล่นศึกไทยลีก 3 หรือว่า T3 นะครับประกอบไปด้วยสโมสรราชประชา ขอนแก่น FC และราชนาวี FC ครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับช้างศึกกับภารกิจทวงแชมป์ซีเกมมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 31 จะเปิดฉากชิงชัยกันอย่างเป็นทางการที่แดนเหงียนเวียดนามในเดือนนี้แล้วนะครับปฏิเสธไม่ได้ว่าสำหรับประเทศไทยเหรียญทองที่ใหญ่ที่สุดคงหนีไม่พ้นฟุตบอลชายอย่างที่ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้มีปัญหาดราม่าเกิดขึ้นมากมายเกี่ยวกับฟุตบอลทีมชาติไทยชุดซีเกมโดยเฉพาะเรื่องของโปรแกรมฟุตบอลลีกและฟุตบอลถ้วยในประเทศทับซ้อนกับการแข่งขันซีเกมส่งผลให้บรรดาสโมสรต่างๆไม่ยอมปล่อยตัวผู้เล่นให้กับทีมชาติจนในที่สุดเมื่อเกิดการแถลงข่าวแชร์ถึงปัญหานี้บริษัทไทยลีกจำกัดผู้กำกับดูแล จึงได้ออก action และจัดการเลื่อนฟุตบอลไทยลีกให้จบเร็วขึ้นรวมถึงเลื่อนการแข่งขันรอบรองชนะเลิศฟุตบอลลีกครับออกไปเตะกันปลายเดือนพฤษภาคมแทน และถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นก็ตามทีมชาติไทยก็จะไม่ได้ตัวผู้เล่นตามที่ต้องการอยู่ดีโดยข้อจำกัดของบางสโมสร นอกจากนี้ทีมชาติไทยก็จะไม่มีเวลาให้ฝึกซ้อมร่วมกันด้วย เนื่องจากไทยลีกจะจบฤดูกาลลงในวันที่ 4 พฤษภาคม ขณะที่โปรแกรมนัดแรกในซีเกมปี 2022 เราจะลงสนามในวันที่ 7 พฤษภาคม จึงทำให้ต้องออกเดินทางทันทีเมื่อฟุตบอลลีกจบลง มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำในฐานะผู้จัดการทีม ซึ่งต้องแบกรับภาระอันหนักนี้ เปรยเอาไว้ในการเข้าร่วมงาน Meet the Press ของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาว่า เราอยากได้เหรียญทองในซีเกมครั้งนี้ แต่ก็เป็นเส้นทางที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เพราะในขณะที่เราเผชิญกับข้อจำกัดมากมาย หลายชาติต่างๆ เริ่มเตรียมทีมกันไปแล้ว เจ้าภาพเวียดนามซึ่งเป็นแชมป์เก่า มีการหยุดลีกถึง 4 เดือน เพื่อการนี้ และพวกเขาก็เพิ่งจะอุ่นเครื่องเสมอกับเกาหลีใต้ชุด U20 ในขณะที่อินโดนีเซียยกพลไปฝึกซ้อมที่เกาหลีใต้ 2 สัปดาห์ ส่วนเมียนมาไป UAE 2 สัปดาห์ และสิงคโปร์ก็รวมตัวเข้าแคมป์กันตั้งแต่วันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมาซีเกมครั้งนี้ไม่ง่ายแน่นอน แผนงานเบื้องต้นของเรา นักกีฬากลุ่มแรกจะออกเดินทางวันที่ 4 พฤษภาคม ลงเครื่องที่กรุงฮานอย ก่อนต่อรถไปที่เมืองนำดิน ส่วนกลุ่มที่ 2 ที่ยังต้องลงเล่นไทยลีกนัดสุดท้าย เนื่องจากสถานการณ์ของทีมยังมีลุ้นอันดับ จะเดินทางไปพร้อมกับตนในวันที่ 5 พฤษภาคม เราจะฝ่าฟันปัญหาและข้อจำกัดมากมายที่เกิดขึ้น เพื่อทำผลงานให้ดีที่สุด ซึ่งตนก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เหรียญทองตามที่ทุกคนคาดหวังหรือไม่ แต่เราจะทำให้เต็มที่ ภายใต้ความพร้อมทั้งหมดที่เรามี มาดามแป้งยืนยันเอาไว้เช่นนั้น สำหรับฟุตบอลชายซีเกมครั้งที่ 31 ช้างศึกทีมชาติไทย ชุด U23 อยู่ในกลุ่ม B ร่วมกับมาเลเซีย กัมพูชา สปป.ลาว และสิงคโปร์ โดยจะฟาดแข้งที่เทียนตวงสเตเดียม ในเมืองนำดิน ประเดิมนัดแรกพบกับมาเลเซียวันที่ 7 พฤษภาคม ต่อด้วยพบสิงคโปร์วันที่ 9 พฤษภาคม จากนั้นพบกับกัมพูชาวันที่ 14 พฤษภาคม และปิดท้ายรอบแรกพบกับสปป.ลาว ในวันที่ 19 พฤษภาคม โดยลงเตะ 19 นาฬิกาทุกนัด ส่วนรอบรองชนะเลิศจะแข่งขัน 16 พฤษภาคม และชิงชนะเลิศวันที่ 19 พฤษภาคม นับตั้งแต่กีฬาแหลมทองเปลี่ยนมาเป็นกีฬาซีเกมช้างศึกทีมชาติไทย ของความยิ่งใหญ่มาตลอด 45 ปีเต็มๆ โดยเป็นแชมป์มาแล้วทั้งหมด 14 สมัย มากสุดในบรรดาเพื่อนร่วมภูมิภาค อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อครั้งที่แล้ว เราต้องบอบช้ำและขายขี้หน้าจากการประเด็นตกรอบรอบแรกหนำซ้ำแชมป์ยังตกเป็นของเวียดนาม คู่รักคู่แค้นที่ตบหน้าเราอย่างใหญ่ด้วยการแซงหน้าผงาดเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนในยามนี้ด้วย หวังว่าในครั้งนี้แฟนบอลไทยจะกลับมาชุ่มชื่นหัวใจกันอีกครั้ง กับการทวงตำแหน่งเจ้าซีเกมขึ้นมา แต่หากว่าเราทำได้ไม่สำเร็จ ก็คงต้องย้อนกลับไปโทษที่ต้นตอของปัญหา ซึ่งการจัดวางโปรแกรมแข่งขันในลีกที่ไม่เป็นใจให้กับทีมชาตินี่แหละคือสาเหตุใหญ่มาตลอด ในขณะเดียวกันคำพูดของท่านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลที่เคยกล่าวไว้ว่าเราก้าวข้ามอาเซียนไปแล้วนั้น มันคงจะกลับมาหลอกหลอนเราชาวไทยไปอีกแสนนาน ส่วนข่าวสุดท้ายนะครับลำพูนแชมป์พร้อมควงสุโขทัยคืนลีกสูงสุด บทสรุปบอลไทยลีก 2 ซีซั่นปี 2021 ถึง 22 บทสรุปไทยลีก 2 ของซีซั่นปี 2021 ถึง 22 นอกจากลำพูนวอริเออร์ที่เลื่อนขึ้นชั้นพร้อมคว้าแชมป์ได้แล้วนั้น ยังมีสุโขทัย FC ที่กลับสู่ลีกสูงสุดได้สำเร็จ จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลลีกอันดับ 2 ของประเทศไทย หรือไทยลีก 2 ก็ได้ข้อสรุปทั้งหมด ทั้งทีมแชมป์ทีมเลื่อนชั้นขึ้นไปลีกวัน ปีหน้า 2 ทีมแบบอัตโนมัติ และโซนเพย์ออฟหาทีมสุดท้ายที่จะขึ้นไทยลีก 1 รวมถึงทีมที่ต้องตกไปเล่นในลีก 3 ซีซั่นหน้า ด้วยผลการแข่งขันในเกมสุดท้ายประกอบไปด้วย เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดแพ้ให้กับลำปาง FC 1-3 ราชประชา ชนะชัยนาทฮอร์นบิล 4-1 เกษตรศาสตร์แพ้ลำพูนวอริเออร์ 3-0 อุดรธานี FC แพ้ระนองยูไนเต็ด 0-1 อยุธยายูไนเต็ดแพ้สุโขทัย FC 1-2 ระยอง FC ชนะเชียงใหม่ FC 3-1 ราชนาวี FC แพ้ให้แพร่ยูไนเต็ด 1-3 คัสตอมลาดกระบังยูไนเต็ดชนะขอนแก่น FC 1-0 นครปฐมยูไนเต็ดเสมอตราด FC 1-1 โดยแชมป์ปีนี้ตกเป็นของลำพูนวอริเออร์ที่ฟอร์มดีในช่วงหลัง และปาดหน้าคว้าแชมป์ลีกพร้อมขึ้นสู่ไทยลีก 1 ในซีซั่นหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่รองแชมป์เป็นของสุโขทัย FC ที่ตามลำพูนขึ้นลีกสูงสุดของประเทศไปได้ ส่วนอันดับ 3-6 ที่จะได้สิทธิ์เล่นในรอบเพย์ออฟหาตั๋วใบสุดท้ายสู่การขึ้นไทยลีก 1 ปีนี้ประกอบไปด้วยตราด FC ลำปาง FC ชัยนาทฮอร์นบิล และแพร่ยูไนเต็ด ซึ่งทั้งหมดจะมีการแข่งขันตัดสินหาทีมสุดท้ายที่จะขึ้นสู่ลีกสูงสุดของเมืองไทยในเร็วๆนี้ ขณะที่ 3 ทีมต้องตกชั้นไปเล่นในลีก 3 ของประเทศไทย ประกอบไปด้วยราชประชา ขอนแก่น FC และราชนาวี FC